จากทรงแล้วก็ตอนนี้คือดูเท่แล้ว แล้วก็ดูดุแล้ว แล้วก็แบบมันดูสปอร์ตอะสปอร์ตขึ้นเยอะมากๆดีค่ะ ทุกคนก็น่ารักดี แล้วก็พี่ก็น่ารักด้วย แล้วก็มีของแล้วก็บริการไว
ไม่ทราบว่าลูกค้ามายังไงครับ
เอาผ่านมาค่ะ แล้วก็มาเอาปอร์เช่แล้วก็เอาผ่านมาทำต่อคือใส่ชุดเบรก
ก็เดี๋ยวดูแลเอาผ่านให้ต่อเลยนะครับ
แต่ว่าหนูสมัครคนขับอยู่นะคะ
เดี๋ยวพี่บอกไอจีได้เลยครับ
ให้เขาแปะได้ไหม
ได้ได้
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
มาอยู่กับ PORSCHE เก้าหนึ่งหนึ่ง CARRERA นะครับที่จัดงบแต่ง หนึ่ง ล้านบาท เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่าจะได้อะไรจากทางร้าน Black Auto Tech ของเราบ้าง ไปชมกันเลยอย่างแรกเลยครับ เป็นล้อ Forged แบรนด์ Gotford จากทางร้านเรานะครับ ที่ลูกค้าเข้ามาติดตั้งก่อน ก่อนที่จะเข้ามาติดตั้งเป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกจากทางร้าน ล้อตัวนี้จะพิเศษตรงที่เป็นฝา center lock นะครับ ไม่สามารถเปิดได้ก็คือล็อกไปเลย อ่า และยังช่วยเพิ่มนี่สีสันให้โดดเด่น นี่จะมีตัดเหลืองดำลายก้านสวยเฉียบคม และก็ตัดสีด้วยเบรกให้เข้ากับตัวรถครับผม ส่วนราคาของล้อทั้ง สี่ วงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วนครับผม มาพร้อมชุดแปลงสุดพิเศษจาก ห้า รูเป็น center lock หนึ่ง รูนะครับออฟเซ็ตตรงเป๊ะ ล้อหน้าจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ส่วนล้อหลังจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว อ่าทำให้การวัดออฟเซ็ตของเราตรงตามมาตรฐานของ PORSCHE CARRERA เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับผม แล้วก็ยังมีพิเศษในพิเศษอีกทีกับชุดเบรกคาร์บอนเซรามิกนะครับ เป็นเบรกเซรามิกแท้นะครับยูเก้าหนึ่งหนึ่งตรงรุ่น CARRERA ครับผม โลโก้ Porsche หรือโลโก้ Porsche ครับ สีเหลืองตัดกับดำอย่างนี้ และตัดกับล้อที่มีลายขีดสีเหลือง บอกเลยนะครับว่าลงตัวเข้ากับรถสุดๆครับผม ซึ่งเบรกคาร์บอนเซรามิกมันดียังไง มันดีตรงที่มันทนความร้อนได้สูงครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นเขาลงเขาบอกได้เลยเบรกอยู่ทุกสถานการณ์ครับผม แถมยังช่วยของเรื่องการประหยัดงบด้วย และสามารถขายต่อได้ในราคาที่สูงเหมือนเดิมครับผม ราคาไม่ตกแน่นอนถ้าอยากจะขายต่อ ส่วนขนาดจานหน้านะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลครับผม ขนาดจานหลังจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ มิลครับผม บอกเลยว่าสวยลงตัวจบทุกปัญหาระบบเบรกกับเบรกคาร์บอนเซรามิกครับผม บอกเลยนะว่า made in เยอรมันด้วยของแท้แน่นอนจากร้าน Black Auto Tech ของเรา ราคาของเบรกตรงรุ่น CARRERA เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับผม ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทถ้วนครับผม และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีโช้ค เค ดับเบิลยู วี สี่ เป็นโช้คตรงรุ่นของ PORSCHE CARRERA เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ที่พิเศษตรงที่สามารถปรับ bump rebound ได้ ปรับ low speed high speed ได้ สามารถทำให้การขับขี่นุ่มขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่บนท้องถนนได้อย่างมั่นใจครับผม ส่วนโช้ค เค ดับเบิลยู วี สี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทถ้วนครับผม พร้อมแฮนด์เซเลอร์ แล้วมาดูกันที่ชิ้นสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับสำหรับ Mirror Carbon T-Pex นะครับ จากทางร้าน Black Auto Tech ของเรา ลายผ้าจะสวยเห็นแล้วจะหลุดตาแน่นอน อ่า กับกระจกมองข้างอันนี้ ส่วนราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับผมหากท่านใดชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้าน Black Auto Tech ของเราด้วยครับ หากชอบก็ฝากกดแชร์กันด้วย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาไปรับชมคลิป rolling สวยๆและรูปภาพสวยๆกันเลยดีกว่าครับผม
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.